เมนนี่บอกว่า เลี้ยงหมาบ้างนะ มันดูผอมเหลือเกิน ราวกับว่ามันกำลังหิวโหยอยู่ เออ you รู้จักคำว่า Italian Greyhound ไหมคะ น้องเป็นหมาที่มีรูปทรงอย่างนี้มาแต่กำเนิดอยู่แล้ว ลูกกูนี่ออกจะราชนิกูลขนาดนี้ ขนาดที่ว่าคุณหนูอยากกินขนมคุณหนูยังต้องใช้กูช่วยถือให้ตลอด ไม่ชอบถือเอง ประหนึ่งว่ากลัวมือจะเลอะ เรียกได้ว่าชีวิตมันนี่เป็นคุณหนู Lady Dior เชียวแหละ ยามบ่ายบางวัน ถ้าอีแม่มีเวลาก็จะต้องพาคุณหนูไปจิบน้ำชายามบ่าย และถ้าวันไหนไปห้าง คุณพ่อก็จะต้องพาไปร้านประจำ คุณพ่อถึงขั้นเปิด member ให้เลย เพราะเป็นร้านที่น้องมาได้ ถ้าใครยังคิดว่าเราเลี้ยงน้องหมาไม่ดีก็ดูคลิปนี้เอาไว้นะคะ อีแม่ว่าน้องดีออนี่มีชีวิตดุจคุณหนูสุดๆแล้ว ขนาดของแทะเล่นอีแม่ยังต้องเลือกไม้สนจากออสเตรเลียเลยค่ะ เพราะเป็นไม้ชนิดทานได้ เวลาอยู่บ้านบางครั้งน้องก็ใส่ถุงเท้าค่ะกลัวเท้าด้าน และนี่ก็คือของว่างที่เราเลือกให้น้องทานนะคะ หรือแม้กระทั่งเนื้อจระเข้เราก็เคยซื้อ spoil ลูกมาแล้ว และทุกๆวันอีแม่ก็จะต้องแปรงฟันให้น้องด้วย ทั้งหมดนี้พอจะเรียกได้ว่าเลี้ยงน้องหมาดีหรือยังคะ